สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเก๋โตโต้ค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้เก๋ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับการรีวิวรถนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยกับ Toyota Innova Crysta ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดแปด V นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับสีเทาเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ ดูเรียบหรูแล้วก็ดูแบบว่าดูมีความสปอร์ตในตัวด้วย เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ กับตัว สองจุดแปด V นี่ถือได้ว่าเป็นตัวท็อปของเขาเลยนะ ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดแถบตัวโครเมียมนะคะ และตัวโครเมียมของเขาเนี่ยสังเกตเห็นไหมคะ เส้นด้านบนและด้านล่างจะพาดยาวนะคะ ประกบตัวไฟหน้านะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวไฟหน้ามากยิ่งขึ้นสำหรับเจ้าไฟหน้าของเขาก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี มีการแยกในส่วนของไฟเลี้ยวออกมาไว้ด้านล่าง แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ นอกจากนี้สำหรับตัว สองจุดแปด V จะได้สเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นราคาป้ายแดงคันนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะสำหรับตัวล้อนะคะ ล้อที่ได้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กจากทาง Toyota ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบสอง โอ้โห save ค่าใช้จ่ายไปได้เลยนะคะ คุณก็สามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะ กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกัน และเป็นตัว smart keyless ด้วยสามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษก็คือเขาก็จะเป็นรถรูปแบบ เจ็ด ที่นั่งเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าเขาจะมาพร้อมกับรูปทรงที่เรียกได้ว่าขับขี่แล้วมีความคล่องตัวนะคะขึ้นลงก็สะดวกสบายเหมาะสำหรับบ้านไหนที่ต้องการนะคะ คุณพ่อบ้านแม่บ้านต้องการหารถที่รับส่งนักเรียนนะคะ หรือว่าที่บ้านเนี่ยมีผู้สูงอายุนะคะ กังวลในเรื่องของการขึ้นลงรถจะลำบาก คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ มาดูต่อนะคะสำหรับด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายก็จะมีกับไฟเบรกด้วยสามกระจกเป็นระบบไร้ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ได้กล้องมองหลังด้วย เรามาดูกับพื้นที่ด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะยังคงเป็นแบบแมนนวล ด้านในนะคะ จะเรียกว่า เจ็ด ที่นั่งก็ได้ บางคนจะเรียกว่า หก ที่นั่งบวก หนึ่ง ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้ามองเข้ามาเนี่ยก็เหมือนตัว หก ที่นั่งเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยคุณสามารถที่จะใส่หัวเบาะเพิ่มเพื่อจะเป็นที่นั่งนะคะแถวแถวที่สามเนี่ยก็จะเป็นที่นั่งของแบบสามที่ได้แบบนี้เลย เป็นที่นั่งที่เจ็ดได้นะคะ แต่ถ้ากรณีไม่มีคนนั่งเนี่ยคุณก็สามารถพับเบาะได้ปุ๊บนี่ค่ะ เป็น step แบบนี้แยกอัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะ เพื่ออะไรเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีไฟโซนด้านหลังอยู่ด้านนี้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถค่ะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยว่าสภาพจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำนะคะ สภาพสวยเลย แล้วก็มีการตกแต่งเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มค่ะ เบาะที่ได้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำสภาพสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้แบบนี้อีกด้วยนี่ ปรับเอนอะไรต่างๆ ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เจ้าพวงมาลัยก็จะเป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้มีตัว cruise control นะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen ค่ะตัวนี้ อ่า นี่มีแผนที่ให้นะคะ เวลาคุณต้องการใส่แผ่นดิสแผ่นซีดีต่างๆ คุณก็เปิดได้แบบนี้เลย นี่เขามีการซ่อนช่องไว้ด้านหลังนี่นะคะ แบบนี้ อ่ะกดปิด ขยับลงมาตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ด้านล่างมีในเรื่องของการทรงตัว Eco Mode Power Mode นะคะ ที่วางของตรงนี้มีช่องเสียบไฟ Power Outlet สิบสอง โวลต์ให้ค่ะ เกียร์ออโต้หก สปีด ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ทั่วไป ได้แอร์แบ็กรอบคันเลยค่ะ ด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่างซ้ายขวาแบบนี้ ยังไม่หมดนะคะ เขาก็จะมีไฟที่เรียกได้ว่าเพิ่ม หรือว่าสร้างบรรยากาศให้กับภายในรถปรับระดับความเข้มความสว่างได้แบบนี้เลยค่ะ นี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปดูกับพื้นที่โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ แล้วก็มาดูกันต่อนะคะกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังตัวนี้จะเป็นที่นั่งแถวที่สองนะคะ ก็เป็นสองที่นั่งมีความเป็นแบบว่าแยกส่วนเป็นส่วนตัวสามารถที่จะเดินเชื่อมต่อหากันได้ บางทีถ้าเป็นรถครอบครัวมีแบบน้องๆหนูๆอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบนะเวลานั่งเขาไม่ต้องแบบอยู่กับที่มากเขาก็ยังสามารถที่จะเดินมาหาแถวที่สองได้เดินเชื่อมต่อได้นะคะ เพราะว่าบางทีเด็กเราก็เข้าใจอ่ะเนาะเขาจะอยู่นิ่งนานไม่ค่อยได้แล้วแบบให้เขานั่งอยู่เฉยๆนานๆเขาก็อาจจะเบื่อเวลาเจอรถติดหรือว่าเดินทางไกลค่ะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีแอร์แยกซ้ายขวาแถวที่สองแถวที่สามนะคะปรับระดับความแรงแบบแยกส่วนได้ ตั้งออโต้หรือปิดได้นะคะ แล้วก็มีไฟเช่นเดียวกันนะคะ สร้างบรรยากาศให้โซนด้านหลังแบบนี้เลย คือต้องบอกก่อนถ้าสว่างๆอย่างเงี้ยอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ถ้าแบบว่าตอนกลางคืนมืดๆอย่างเงี้ยก็จะเห็นชัดนิดนึงนะคะ แล้วก็มีไฟไฟค่อนข้างเยอะเลยนะ มีไฟซ้ายขวามีไฟตรงกลางให้อีกด้วยค่ะ ขยับลงมาด้านหลังเบาะคุณหน้าเขาก็จะมีนี่เลย เป็นที่วางของนะคะรองรับน้ำหนักได้ถึง สิบ กิโลกรัมเลยค่ะ จะไว้วางโน้ตบงโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆ ก็ได้นะ หรือว่าไว้แบบทานข้าว วางสมาร์ทโฟน อ่านหนังสงหนังสือได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะแล้วนั้นก็กด เก็บเข้าไป ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบไฟ power outlet สิบสอง โวลต์นะคะ ตัวนี้ลำโพงมีด้วยกันทั้งหมด หก ตำแหน่งด้วยกันค่ะ และนี่ก็คือออปชั่นแล้วก็สภาพภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกับสภาพเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้ด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ ฝากระโปรงแผ่นซับความร้อนต่างๆ สภาพถือได้ว่ายังสมบูรณ์ค่ะ บอดี้หลักนะคะ คันกลางนะคะน็อตต้องเป็นสีดำนะ แล้วก็จะมีเลข number อยู่ตรงคันกลางนะคะ แล้วก็รูต่างๆไม่บิดไม่เบี้ยวฝั่งทางด้านซ้ายก็จะมีแผ่นเพจจากโรงงานค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เดิมๆเช่นเดียวกัน ไม่เคยโดนยกไม่เคยโดนเปลี่ยนค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้ค่ะ กับ Toyota Innova Crysta สองจุดแปด V รถปี สองพันสิบเก้า ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ มีกับโปรโมชั่นมีแคมเปญมีดอกเบี้ยพิเศษเลือกกันผ่อนได้ยาวนาน แปดสิบสี่ เดือนค่ะ มีรับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปี และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจติดต่อได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ นอกจากนี้มี ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์นะคะ หรือเข้ามาชมตัวรถจริงได้เลย ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราค่ะ มาชมตัวรถจริงมาทดลองขับได้นะคะ บางคนบอกว่าอาอยากพาช่างมาดูสามารถพามาได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าดูรถไม่เป็นเรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยให้บริการอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ